ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห มาแม่นช่วงหลังด้วยครับผมหมวดหมอ โอ้โห17-15ครับผมตอนนี้ฮะ เอาครับเรามาดูครับผม ใน ฐานต่อไปครับผมฐานที่3ระยะที่1เข้ามา ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหข้ามหัวไปครับใบนี้ ได้3แต้มในสนามครับ ทางด้านทีมของหมวดหมอครับ18-17โอ้โหเอาเรื่องฮะ เอาครับกันเตะครับตีโดน รับ3ตีติดรับ5ครับเข้าวงมา จุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหกระจายคู่ไม่ได้แต้มครับอย่างนี้ ลองดูครับผมทางด้านหมวดหมอครับในระยะที่2ของฐานที่3เข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห มาแม่นช่วงหลังด้วยครับผมหมวดหมอ21-17เนี่ยเปตองอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะทุกคน เอาครับเรามาดูครับผมกันเตะเข้าวงมา ลูกนี้ครับ จะตีโดนหรือเปล่าครับ จุก มาแล้วตีโดนโอ้โหแต่ไปโดนลูกสีดำด้วยไม่ได้แต้มนะครับอย่างนี้ โอ้โหดูฮะ จุกขึ้นมา ตึ้งโอ้โหไปโดนลูกสีดำด้วยไม่ได้แต้มนะ เอาครับเรามาดูครับผมหมวดหมอฮะ เล่นยังไงครับผม เข้ามาครับ นี่ จุกขึ้นมาละตีโอ้โหตีโดนครับแต่โดน2ใบไม่ได้แต้มนะครับ สกอร์ตอนนี้21-17ครับผม ครับเรามาดูครับลูกนี้กันเตะเข้าวงมา ลูกนี้กันเตะ จุกขึ้นมาละตีเลยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับกันเตครับเนี่ย โอ้ตีผิดฟอร์มมากครับผมนะ โหตอนนี้รอบชิงชนะเลิศหมวดหมอนำอยู่ฮะอะไรครับเนี่ย เอาครับในระยะสุดท้ายครับผมของสถานีที่3เข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้น มาละตีโดนโอ้โหจะไปโดนลูกดำก่อนครับได้1แต้มในสนามเท่านั้นครับผมใบนี้ เอาครับ17-22ฮะ เรามาดูครับผมลูกนี้ครับในระยะสุดท้ายของสถานีที่3ครับเข้าวงมาครับกันเต ลูกนี้กันเต จุกขึ้นมาละตีโดนโอ้โหแต่ได้แค่1แต้มเท่านั้นครับผม เอาครับสกอร์เลื่อนเป็น18-22ครับ